สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันเพ็ญ ขุลีดี
และดิฉันนางสาวศรีสุดา ฮังหอม เป็นนิสิตฝึกปฏิบัติการชุมชน ชั้นปีที่ 4 สาขาการพัฒนาชุมชนและสังคม มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจรากฐานความมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้มีความสามารถในการบริหารจัดการ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน 2. ส่งเสริมและยกระดับเศรษฐกิจรากฐาน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตแก่ประชาชนและชุมชน 3. สร้างความร่วมมือและส่งเสริมบทบาทเครือข่ายการพัฒนาชุมชน เพื่อยกระดับงานพัฒนาชุมชนให้ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ 4. พัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะสูง และมีธรรมาภิบาล บุคลากร อุดมการณ์และเชี่ยวชาญในการพัฒนาชุมชน ภารกิจงาน 1. งานข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบท 2. งานโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. งานส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดิน และยาเสพติด 4. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต งานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ 5. งานยุทธศาสตร์กระทรวง กรมการพัฒนาชุมชน 6. งานอาสาพัฒนาชุมชน อช ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช.
7. งานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี งานพัฒนาสตรีและองค์กรสตรี 8. โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ งานสร้างและพัฒนาสมาชิกชุมชน งานกลุ่มอาชีพผู้ผลิตชุมชน 9. งานส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากแนวทางประชารัฐ ตลาดประชารัฐ 10. งานพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ประสบการณ์การฝึกงานที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ตลอดระยะเวลา 3 เดือน นิสิตได้เรียนรู้ถึงบทบาทหน้าที่การทำงานของพัฒนากร ได้ฝึกทักษะการสื่อสาร การประสานงาน งานในส่วนเอกสารราชการ การเตรียมการประชุม การจัดเตรียมโครงการต่างๆ นิสิตเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการสังเกตการณ์ของพัฒนากรแต่ละท่าน ได้นำไปปรับใช้ในการทำงานในอนาคต ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดในการทำงาน เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข และได้รับประสบการณ์ในการทำงานภาคสนาม ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมการทำงานของแต่ละพื้นที่ การทำงานของแต่ละหน่วยงาน มีการทำงานที่แตกต่างกัน ทำให้นิสิตมีการพัฒนาศักยภาพ นำความรู้จากประสบการณ์ในการฝึกงานครั้งนี้ นำไปต่อยอดในอนาคต ร่วมกับผู้อื่นในอนาคตได้ ขอบคุณทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ขอขอบคุณค่ะ